สวัสดีครับวันนี้เราจะมาศึกษาพระหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพระเนื้อ ผงพุทธคุณผสมปูนซีเมนต์ขาวซึ่งเป็นพระ พิมพ์พรม หยดน้ำเป็นพระที่ถอดพิมพ์มาจากพระของหลวงปู่ศรีวัดสะแก เราจะมาดูเราจะมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดู ละเอียดละเอียด เป็นพระพรหม พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาขยาย มาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดละเอียดเป็นพิมพ์หยดน้ำ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์พรหม พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน พระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายาก มาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน โดยผมใช้ตัวเองเป็นพื้นฐาน พระองค์นี้ผ่านมือผมไม่กี่องค์ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เรามาดูลักษณะของพระธาตุที่ขึ้น เรามาดูเรามาศึกษาเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ ผสม เนื้อปูนซีเมนต์ขาวเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันพระองค์นี้ด้านหลังขึ้นพระธาตุถือว่าเยอะเป็นพระธาตุที่เม็ดใหญ่ๆถือว่าค่อนข้างจะหายาก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆ เราจะมาขยายดูกันละเอียดละเอียด เรามาขยายดูเป็นพระพรหม พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเนี่ย พระพิมพ์นี้ถือว่าเป็น พิมพ์หนึ่งเท่าที่ผ่านมือผมถือว่าน้อยผมจึง คิดว่าเป็นพระพรหมพิมพ์ที่ค่อนข้างจะหายากพิมพ์หนึ่ง เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดละเอียดดูช้าๆดูชัดๆเป็นพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ลักษณะของเนื้อพระเป็นยังไงเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์หยดน้ำเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันเดี๋ยวขยายใหญ่ๆดูเพื่อพิจารณาเนื้อหรืออะไรอย่างนี้ จุดสังเกตต่างๆเป็นพระพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ศึกษาพิจารณาละเอียดละเอียดด้วยกันเป็นพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดพิมพ์นี้ถือว่าค่อนข้างจะหายากอย่างเงี้ย เรามาดูเรามาศึกษาลักษณะของเนื้อพระ เป็นยังไงเป็นพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกขยายใหญ่ๆให้พิจารณาละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด ศึกษาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเม็ดพระธาตุที่ขึ้นเป็นยังไงนี่เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระ พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดเนื้อพระเป็นยังไง เป็นพระพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆเนื้อพระเป็นยังไง ดูละเอียดละเอียด เป็นพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูมาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆเป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูขยายใหญ่ๆดูเนื้อ เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ลักษณะของเนื้อพระเป็นยังไงพระธาตุที่ขึ้นบนพระเป็นยังไง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาขยายมาพิจารณาด้วยกันพิมพ์นี้ถือว่า มีน้อยพระผ่านมือผมไม่กี่องค์อาจจะเข้าไม่ถูกที่หรืออะไรก็ได้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดเนื้อพระเป็นยังไง ศึกษาไปด้วยกัน เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดู มาศึกษาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เนื้อพระเป็นยังไง เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นลักษณะของพระ เนื้อพระเป็นยังไงเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์หยดพิมพ์ผมพิมพ์หยดน้ำเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ผม พิมพ์หยดน้ำเรามาดูข้างหลัง หลังพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ลักษณะของพระธาตุที่ขึ้นบนพระ เรามาขยายใหญ่ๆมาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆพระธาตุที่ขึ้นบนพรมของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ขึ้นบนพรมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาขยายใหญ่ๆดูกันช้าๆชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็น พระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ พระธาตุที่ขึ้นลักษณะพระธาตุที่ขึ้นบนพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก นี่เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดละเอียดเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน เป็นเนื้อพระของ หลวงปู่ดู่วัดสะแกด้านหลังพรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดู มาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันพระธาตุที่ขึ้นบนเนื้อพระของ พระ หลวงปู่ดู่วัดสะแก องค์นี้เป็นพิมพ์ หยดน้ำเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆลักษณะเนื้อพระเป็นยังไงลักษณะของพระธาตุ ที่ขึ้นบนพระเป็นยังไง ผมขยายใหญ่ๆให้ศึกษาให้พิจารณาด้วยตัวเอง ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เป็นเนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำซึ่งขึ้นด้านหลังขึ้นพระธาตุถือว่าเยอะอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เป็นพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด ด้วยตัวเอง พระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแกด้านหลัง เนื้อพระเป็นยังไงเรามาดูศึกษาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ด้วยตัวเองเป็นยังไง เนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียด เนื้อพระหรืออะไรต่างๆที่ขึ้นบนพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดเนื้อพระเป็นยังไง เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆเนื้อพระลักษณะของพระธาตุที่ขึ้นบนพระ ด้านหลังของพระ พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด ลักษณะด้านหลังเป็นยังไง เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ ศึกษาไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน นี่ลักษณะของ พระธาตุหรืออะไรเรามาดูเรามาพิจารณาด้วยกัน อย่างนี้ ซึ่งเราดูแปลกๆแตกต่างจากองค์อื่นเขา ใช่พระธาตุที่ขึ้นไหมหรือเป็นอย่างอื่น เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นเนื้อพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาขยายใหญ่ๆดูกันพิจารณา ลักษณะของพระธาตุที่ขึ้นบนพระ ศึกษาไปด้วยกันพิจารณาไปด้วยกัน เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พรหมพิมพ์หยดน้ำ เนื้อพระเป็นยังไงเรามาดูมาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียด เรามาศึกษามาพิจารณา ด้วยกันช้าๆชัดๆลักษณะของเม็ดพระธาตุเป็นยังไง เรามาเอียงดูรูปพรรณสันฐานของพระธาตุ พิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ ศึกษาไปด้วยกันเป็นพระธาตุที่ขึ้นบนพระ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำเรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ลักษณะด้านหลัง ถือว่าชัดเจนองค์นี้ เหมือนด้านหลังที่เขาบอกเหมือนกับน้ำเต้าหู้หรืออะไรอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูขอบข้างลักษณะของ ขอบข้างของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูลักษณะของพระธาตุที่ขึ้น เรามาดูเรามาขยายดูกัน ลักษณะต่างๆของพระ พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างพระ พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างผม พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูละเอียดละเอียดดูช้าๆดูชัดๆศึกษาไปด้วยกันพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นขอบข้างพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก พิมพ์เป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำ เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ละเอียดละเอียดอย่างนี้ศึกษา ด้วยกันพิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆลักษณะของ เนื้อพระเป็นยังไงขอบข้างอย่างนี้ พิจารณาด้วยตัวเองช้าๆชัดๆเป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกขอบข้างผม พิมพ์หยดน้ำเรามาดูเรามาศึกษา มาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างผมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นขอบข้างพิมพ์พรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ ด้านหลังเป็นยังไงพิจารณา ด้วยตัวเองช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เป็นด้านหลังพระของพรหม พิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษามาพิจารณา ด้วยกันช้าๆชัดๆละเอียดละเอียดอย่างนี้ เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกันช้าๆชัดๆเป็นขอบข้างพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพรหมพิมพ์หยดน้ำเรามาดู เรามาศึกษามาพิจารณาด้วยกัน ดูช้าๆดูชัดๆดูละเอียดละเอียดอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาพระพรหมพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก มาดูพิมพ์หยดน้ำของหลวงปู่ดู่วัดสะแก